หมี่ทรงเครื่องปักษ์ใต้ค่ะ
หรอย
หรอยจังฮู้
ไปครับจัดจานฮะ
ไม่ร้อยไม่เอาตังค์ รับประกันความอร่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ โดสวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะ ผมมาอยู่แถวแถว เนี่ยเป็นบ้านนะแต่ว่าแถวนี้เรียกว่าซอยบางแวก110นะฮะ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย คือ บริเวณของ ครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้นะครับ อาณาจักรของครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้ จะพามา พบกับ ป้าบัวกู รูทางเรื่องอาหารปักษ์ใต้แต่จริงๆท่านเก่ง อาหารแทบทุกอย่างนั่นแหละ แต่ ป้าบัวบอกกับผมบอกว่า อยากจะเปิดเผยสูตรนะสูตรอาหารปักษ์ใต้ ต่างๆ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือกันมาแล้ว เป็นที่เลื่องลือกัน
ไก่ปลาไก่
นะหลายท่านได้ชิมฝีมือของป้าบัวก็ บอกว่าอร่อยอร่อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปพบป้าบัวกันไปโดเข้าไป โดเข้าไปแม่อยู่ไหนแม่เข้าไปนั่งแล้วใช่ไหมโดเดินไป สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับป้าบัวคุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี อาจารย์ปิยะมาโอ้ยินดีมากค่ะวันนี้โดโด้ด้วย
<laughs> ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดีใจจังเลยอาจารย์มาวันนี้
สวัสดีครับ ป้าบัววันนี้ได้มาเจอป้าบัว
<laughs> ค่ะ
ครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้ <laughs> ใช่ไหม
ของปักษ์ใต้ค่ะปักษ์ใต้แท้
แต่เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยผมกับป้าบัวเนี่ยหรือผมเรียกแค่อาจารย์ณัฐวีนะแต่เดี๋ยวต่อไปจะเรียกป้าบัวแล้ว เพราะว่าจริงๆท่านเป็นครูบาอาจารย์ผมนะ ที่พาณิชการและดำเนินนะฮะแต่ว่าก็
ค่ะ
ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องข้าวปลาอาหารเนี่ยนานแล้ว
ค่ะ ทำพวกจิวเวลรี่
อ๋อจิวเวลรี่ด้วย
จิวเวลรี่เครื่องประดับเงินส่งออกค่ะ
จิวเวลรี่ด้วย ทำหลายอย่างอะรวย
<laughs> สาธุ
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมรู้จักท่านตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เก่งเรื่องอาหารการกินมากโดยเฉพาะอาหารปักษ์ใต้ใช่ไหมครับป้าบัว
ค่ะ ตอนอยู่โรงเรียนก็ทำขนมจีนทุกวันพฤหัส
อืม อืม
ไปขายพวกครูค่ะขายทุกอย่าง
วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้เนาะนะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เราใช้คำว่าหร่อยจังฮู้เนี่ยเพราะว่าส่วนมากป้าบัวก็ถนัดเรื่องอาหารทางปักษ์ใต้ใช่ไหม
ค่ะก็
ถนัดและมีความรู้ด้วย
ถนัดอ่ะอันดับหนึ่ง
อืม
นอกนั้นก็ ภาคกลางได้ภาคอีสานได้
อืม
นะคะก็ทั่วไปอ่ะนะคะแต่ว่าถ้า ก็ทำได้ทั่วไปนะคะเพราะทุกวันนี้เราศึกษาได้หมดเลย
แต่ตอนนี้ ใช่ แต่ก็อยากจะเผยสูตรด้วยใช่ไหมฮะเผยสูตรอยากจะเป็นวิทยาทาน
เผยสูตร ใจเนี่ย เป็นวิทยาทาน
แล้วโดยเฉพาะท่านอาจารย์ก็เป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วมา
ค่ะ
ครึ่งค่อนชีวิตแล้วว่าเป็นครูบาอาจารย์
ค่อนแล้ว
ค่อนแล้ว
เหลืออีก
<laughs> เดี๋ยววันนี้ เปิดตัวสูตรแรกก่อนที่อยากจะมาเล่าให้ FC ผมได้ชิมได้เห็นได้รู้
ก็พอดีนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ทำน้ำหมี่ผัดหมี่ทรงเครื่องให้กับสหภาพ
อืม
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาขอให้ทำน้ำให้เพราะว่าป้าบอกว่าป้าผัดไม่ไหวนะเพราะมันต้องใช้แรงมากเลยให้กับ
อืม อืม ก็คือน้ำปรุงที่จะไปผัดหมี่
บุคล น้ำปรุงอะค่ะ ใช่ให้บุคลากรการแพทย์นะคะของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
อืมอืมอืม
นะคะไป ให้เขาแต่ผู้ชายเขาผัดเองเขาก็มารับเอาไปป้าบัวทำให้ไป20 กิโลมะพร้าว
อืม
สี่หม้อค่ะเบอร์40
อืมหม้อใหญ่สุด
สี่หม้อ ค่ะหม้อใหญ่สุดเบอร์40สี่หม้อ นะคะ
งั้นวันนี้เป็นวันเปิดตัว มาโชว์ผัดให้ดูก่อน
พอดี ได้นิดหน่อยนะคะ
แต่เรื่องสูตรน้ำนี่เดี๋ยววันหลัง
วันหลังค่อยมาทำคลิปทีหลังได้
แล้วก็ยังจะมีสูตรอาหารโดยเฉพาะอาหารปักษ์ใต้อีก มาให้ช่องโดโด้ดูอีกเยอะมาก
อีกเยอะมากค่ะ และ
นะครับ
ยินดีค่ะยินดีมากค่ะอาจารย์
ครับครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไว้ก่อนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับต่อไปนี้เดี๋ยวช่องโดโด้พาเที่ยวของเราเนี่ยจะมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟคนใหม่ดาราประจำช่องโดโด้พาเที่ยวเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะฮะก็คือป้าบัวนะจากร้านหรือไม่มีร้านเนาะ
ไม่มีร้านค่ะไม่ได้ทำร้าน
อาจารย์ไม่มีร้าน แล้วถ้าเกิดคนสนใจอยากจะสั่งอยากจะชิม
สั่ง ถ้าสั่งไปงานได้นะคะ
ฮะ
สั่งไปงานมีงานเลี้ยงวันเกิดงานทำบุญบ้านสั่งได้แต่ถ้าอยากจะชิมก็บอกล่วงหน้าหน่อยจะบอกว่ามีวันนั้นวันนี้นะคะ
เออใช่ อืม ก็นี่โทรมาคุยเนี่ยเบอร์อยู่ข้างล่างเนี้ยนะฮะเดี๋ยวใส่เบอร์ไว้แต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยด้านล่างคลิปเนี่ยจะมีเบอร์อยู่ด้านล่างคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวจะเปิดไลน์กลุ่มนะให้เข้ามาคุยกับป้าบัวมาดูว่าสัปดาห์นี้ป้าบัวมีออเดอร์ตรงนู้นตรงนี้แล้วสนใจก็เข้ามาสั่งออเดอร์ไว้ ได้ใช่ไหมครับป้าบัวครับมาคุยมาสั่งเป็นออเดอร์ไว้
ได้ค่ะ ประมาณทำให้ก็ประมาณสัปดาห์ละ2 ครั้ง
อืม
นะคะเป็นวันอาจจะเป็นวันอังคารกับพฤหัสเนาะ
เดี๋ยวรายละเอียดเข้ามาคุยกับป้าบัวในกลุ่มไลน์
จ้ะ
ไปงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปเข้าครัวครับไปดูเมนูอะไรครับป้าบัววันนี้
เมนูผัดหมี่ทรงเครื่องปักษ์ใต้ไม่มีขายตามท้องตลาด
อืมผัด
มีขายเฉพาะงานเดือน10ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้เท่านั้น
อดีตกรรมการสมาคมด้วยนะเนี่ย
อดีตค่ะทำงานสมาคมมา 20 ปีนะคะ
ใช่ไหมครับ พูดภาษาทางแหล่งใต้แหล่งใต้
อ๋อ เป็นกรรมการบริหารสมาคมชาวปักษ์ใต้ตั้งแต่สมัยฐานมนัสครุฑไทยัน และก็มาทานดารุณโสติพันธ์และปัจจุบันนี้ฐานสุนทรสายฟันค่ะลาออกแล้วพออ้วนมาขึ้นสมาคมไม่ไว้20 ปีพอดีคิดว่าเพียงพอแล้วนะคะ
ไปงั้นเข้าครัวกันครับครับ
ไป เปิดห้องครัว
สวัสดี FC ยังเนี่ยเปิดคลิปตั้งนานแล้วคุณตั๊กกับพี่โด สวัสดีครับสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ ครัว บริเวณครัวของป้าบัวนะฮะ ครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้
ป้าบัวไม่ได้ใส่ชุดเอี้ยมแล้ววันนี้
นี่ฮะ อันนี้
ไม่มีเจี๊ยบ
เส้น
เส้นจันทร์สดค่ะ
เส้นจะสุด
ยี่ห้อนี้
เส้นเล็กรามือนะคะ
เส้นเล็ก
คือเลือกยี่ห้อด้วยต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นแหละฮะ
อร่อยมาก
เส้นนี้มันจะอร่อย
ตาท่าซิกก็ดี แต่ที่ทำมาเนี่ย
รามือ
อันเนี้ยอร่อยที่สุด
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ค่ะ
ไม่ได้ค่าโฆษณา
ไม่ได้ค่าโฆษณา
มาดู
ก่อนผัด
นี่คื
น้ำเราเคี่ยวไว้แล้วค่ะ
อ น้ำที่เรียกว่าน้ำหมี่
น้ำหมี่ ค่ะ
เทนี่เลย
ที่ป้าบัวบอกว่า
มาจะ
ทำไปเท่าไหร่นะหม้อ40ทำไปให้เขา
อ๋อ4 ใบ21 โล
ก็เปิดมาหอมเลย แต่คร่าวๆในนี้มีอะไรบ้างนะฮะเบื้องต้นก่อน
มีพริก
พริกขี้หนูเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่อะ พริกแห้งเม็ดใหญ่
หอม
หัวหอม น้ำกะทิ20 โลก็หัวหอมเกือบ20 โล
ครับ
แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ก็เกือบ2 โล
อืม
นะคะ
เม็ดเล็กเม็ดเล็กแบบบอกด้วย
และเม็ดเล็กถ้าใครจะกินเผ็ดก็ใส่เม็ดเล็กหน่อยพริกแห้ง นั่นแหละ2 อย่าง
อันนี้บอกคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะมีคลิป
มาปั่น
รายละเอียด
ต่อๆไป ป้าบัวมาโชว์วิธีการทำ
อันนี้แช่เส้นบอกเขาด้วยบอกเขาด้วยแช่เส้น 5 นาที
เนี่ยก่อนผัดนะให้แช่เส้นก่อนสัก5 นาที
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งจากแช่
นี่แค่ 5 นาที
5 นาทีค่ะ
แช่ทิ้งไว้เป็นเดือนเลยเดี๋ยวจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ที่ตักก้อนละลาย
เป็นเดือน อยู่ได้เป็นเดือน
เพราะตอนนี้เราเคี่ยวหน่อย เพราะว่าหัวขานั่น
หอมฮะหอมตั้งแต่เปิดกล่องมาแล้ว
เส้นเหนียว นี่เดี๋ยวนั่นแล้วก็เส้นใส่นานๆหน่อยจะได้เหนียวนุ่ม พอน้ำสะเด็ดน้ำหน่อยก็ใส่ลงไป เอาใส่ไปเลยแม่ครัวนั่นแหละน้ำกะทิเขาใส่ลงไป
อืม ก็อย่าร้อนไม่ต้องร้อนตรงนี้
ครับแต่น่ะ แต่แรกมาได้นะทีนี้แต่ใส่ดูทีหลังไปคุยกับเติมนะ
อืม
อืม
ยังคุ้ม
อะไร
เป็นคลิปสองภาษาได้เลยนะฮะ
ได้จ้ะตั้งแต่ตั้งใต้
คุยไปเป็น
นี่แหละค่ะ
ด้วย
ปักษ์ใต้ได้ภาษากลางได้
คือน้ำนี่เวลาพัด
มาเชฟ
ไอ้แช่ให้ท่วมนะคะ
นี่
ให้ท่วม ให้ท่วม
มันขึ้นไปอ่ะ
ถึงจะทำให้เส้นสุกนะ
ได้
เส้นนี่ต้องสุกแมน
เป็นเด็กตายไปเลยได้
<laughs>
เส้น
ใต้
อืม
มันจะแข็ง
ต้องเด็กใต้นะพี่นะ
เนี่ยเส้นจะแข็ง
ต้องเห็นใต้
เนี่ยให้ท่วมมันเนี่ย
นี่น้องมันทำขนมคุกกี้อะไรพวกเนี้ยบราวนี่บราวนี่ทำได้หมด แต่ว่ามันกินอะไรกันขนมปังอะไรมันทำโอ้โห วันไหนเบื่อก็ขี้เกียจอะไรก็
อย่าซับ ต้องกันนี่
มันก็นั่งทำ
อย่าให้เส้นขาดอะค่ะอย่าให้เส้นขาดนะคะ
อืม ครับ
พูดภาษาได้ด้วยภาษาใต้ด้วยแต่ผสมผสานกัน
เออ เวลาผัดเนี่ย ต้องใช้
น้ำพอไหมน่ะ
พอ
โอเค
เดี๋ยวเพื่อ
เออ กี่ผัด
เอาซ่อมมากัน
เอามาให้เรียบร้อยแล้ว
ใส่ถาดมัน พอเราผัดเสร็จเนี่ยเราต้องรีบตะกุยเส้น
อืม
ไม่นั้นเส้นมันจะกอดกัน
ครับ
มันยังไม่สุกนะแค่นี้นะ
จ้า
ผัดมันนุ่มเลยในกระทะตักกันปั๊บ
หอมฮะเพื่อนๆครับ
หอมมาก
ครูตั๊กหอมไหม
หอมไหมหอม
หอมอืม
เขาไม่ขายในท้องตลาดจะมีงานประจำปีสมาคมเนี่ยงานเดือน 10ที่
เนี่ยมันจะค่อยๆแห้ง
คนใต้ก็จะขาย ผัดกระทะใบบัวใหญ่ๆ ผัดผัดผัดต้องผู้ชายด้วยนะอย่างเรานี่ไม่ไหวอีกแล้ว
นี่เขาอย่างนี้กันเลยผู้ชาย
อืม
<laughs> เก็บตรงเนี้ย
เขาทำเยอะ เนี่ยค่ะทำนี่มันเหนื่อยมันเมื่อยอ่ะเราต้องใช้
แสดงว่าอันเมนูนี้เนี่ยก็จะทำเหมือนกับงานบุญงานเทศกาลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ของชาวปักษ์ใต้
ค่ะ
เดือน 10ส่วนมากนะ
อืมจนมันดูดน้ำนะเส้นมันดูดน้ำเข้าไป
ค่ะดูดน้ำหมดค่ะ
อื้อหือหอม
เราก็ต้องกินกับผัก
คลิปไม่มีกลิ่นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าหอม
หอมมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องวันไหน ป้าบัวทำน้ำซอสของมันเนี่ยนะเขาเรียกน้ำซอสใช่ไหมฮะน้ำผัด
ค่ะ เขาเรียกว่าน้ำผัดหมี่
น้ำผัดหมี่
เวลาทำ ก็หนึ่งที่บอกว่ามีพริก แล้วก็มีหัวหอม
อืม ครับ
น้ำตาลปี๊บ
อืม
แล้วก็เกลือ
ครับ
น้ำมะขาม สามรสต้องมาพร้อมมันเหมือนน้ำผัดไทย
อืม เดี๋ยวจะต้องมีอีกคลิปหนึ่งครับเพื่อนๆคอยติดตามนะฮะเดี๋ยวต้องมีอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทานแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย
ก็คือเนี่ยจบละ
จบ
อืม
มีผักด้วยนะตอนหลังเราจะกินกับผัก
กุ้งนะ
กุ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้เหลือน้ำเลย ต้มกุ้ง
อืม
เราจะใส่กุ้งสดด้วยก็ดี เห็นไหม โดโด้จะช่วยยายอ่ะ ยายโดนกระทะเดียวยายก็เป็นลมนะ
ถึงได้ต้องมีผู้ช่วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ถึงได้ต้องมีแม่ครัวผู้ช่วย
พี่เย็นต้องปรุงเอง
จนแห้งเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะจนแห้ง
จนแห้งเลย ใช้แรงเหมือนกันเนาะ
ใช้แรงค่ะ ผู้ชายผัดส่วนใหญ่ เนี่ยเส้นนี้ต้องสุก และเส้นจะนิ่ม เนี่ยนานได้เลยนะคะเนี่ย
อืมปิดไฟ บอกยกมาผัดตรงนี้ให้ดูตรงนี้ได้ไหมฮะกุ้ง
ค่ะก็ที่จริงอ่ะต้องมีน้ำ
ไม่เอาไปครับ
ไม่อย่างนั้นต้องคลุกแล้ว
อืม
ก็ต้องแบบ
อ๋อนี่ตะกุยเส้นก่อน
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะติดกันอย่างที่บอกใช่ไหม
จ้ะ เส้นจะไม่ขาดเลยนะคะ
ต้องมา
เข้มข้นเนาะสีสัน
ค่ะ <laughs> ปกติอ่ะ เราต้องใช้น้ำหมี่นี่แหละ ต้มกุ้ง
อืม
พอดีลืมไป
ลืม <laughs> ไม่เป็นไรฮะคลิปแรกคลิปเปิดตัว
เทหมด ค่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเมนูถัดๆไปก็เดี๋ยวเตรียมความพร้อม
ค่อยๆค่ะ วันนี้วันแรก
<laughs> ลืมแบ่งน้ำไว้แต่ไม่เป็นไรฮะแม่ครัวเราแก้ไขสถานการณ์ได้
แต่นี่ยังไม่ต้องให้ข้นค่ะ เอาน้ำร้อนละลายไปเมื่อกี้ได้ค่ะ
อ่า
ให้ไปกุ้งพอสุกอ่ะกุ้งสด
ตอนนี้
ผัดกุ้งค่ะ อันนี้ละลายน้ำแข็งถูกพอดีเราฟิตไว้ไงกลัวยัง
อืม
ผ่าหลังยังลูก
เดี๋ยว
ผ่าแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราใส่ไปเลยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะล้างไว้แล้ว เราไม่ต้องเอาเปลือกออก
ผู้ช่วยชื่ออะไรนะฮะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อน้อยค่ะ
ป้าน้อยป้าบัวกับป้าน้อย
ป้าน้อยป้าน้อย ใช่
สองแม่ครัวผู้เจนจัด
ของแม่ครัว <laughs>
หลังจาก
นี่มันบิด
ป้าบัวเราแสดงฝีมือเรื่องเส้นแล้ว
อ๋อปิดหัวแล้ว ใช่ใช่
อันเนี้ยมาเรื่องกุ้ง ป้าบัวฮะถ้าไม่กุ้งอย่างอื่นได้ไหม
เขาใช้กุ้งนะคะ
เขาใช้กุ้งเนาะส่วนใหญ่นะใช้กุ้งเนาะ
จ้ะ เขาใช้กุ้งสด
เอ๊ะทำไม
ปกติกล่องแล้วก็ให้กุ้งสองตัว
หนึ่งก็สองตัว
อย่างนี้ถ้าสั่งออเดอร์ป้าบัวกล่องเท่าไหร่ครับอย่างนี้
กล่องเท่าไหร่ละ 50 บาทค่ะ
50
กล่องละ50 บาท
เอาใส่กุ้งสุก
จ้ะ
นี่
มีทุกอย่าง
เปิดรับออเดอร์นะเปิดรับออเดอร์
รับออเดอร์
ก็เบอร์ตามที่ให้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวไลน์กลุ่มนี่เดี๋ยวเอาลิงก์ของไลน์กลุ่มไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับเพื่อนๆเข้าไปดู ลิงก์ชื่อว่าครัวป้าบัวหร่อยจังฮู้
อย่างอู้
อู้
อย่างอู้
ร้อยจากอู้
ตอนนี้
คนใต้ต้องหรอยจังหู
คลิป ต้องพูดยังไงนะ
หรอยจังหูผัดหมี่ทรงเครื่องปักษ์ใต้
ผม ผม
หรอยจังหู
ผมแหล่งใต้แหล่งใต้ไม่ชัด
นั่นแหละ
<laughs> โด
โอ้
โดไปร้อยจังหู
แหล่งใต้
หรอยจังหูต้อง
ไปดู
โดร้องดิแหล่งใต้ไม่ชัด
ด้วยร้องหนึ่งสองสามแดนตายไม่ชัดและพี่ต้องหัดเมื่อวานนี้
โอ้
เอ
เก่งมากเลย
แรง
อ very
น้องโด
โคตรดี
good
ตาเมืองคอนศรีธรรมราช
อ่าเก่งมากเลยนิวดู
โอ้โห
ลมอยากอย่างแรงอย่าที่แก้มแดงน้องแรงงองจัดแต่บาตาใจแรงจัด
ร้องเพลง
อย่าบอกว่าละละเธอ ละเธอ
มีอึ้งมีอึ้ง
สุดยอดสุดยอดเลยโอ้
ละเองตาก็ไม่
<laughs> ลองไปให้จบ
ใจเคย
ทำไมจบ
ร้อง
รัก
เลย
ให้จบเลย
ร้อน
โอ้
อย่า
เก่ง
ดีมากเลยเก่ง
บอกว่า
มาก
มาก
ละออรักโทนไม่รู้ไอ้ดีเด็ดแม่น้อง
เก่งมากเลยมันจะเร่งสุกเลยพี่เนี่ย เราต้องไม่นั่นพอสุก
นี่
เออ
ปุ๊บเราก็เก็บเลย
มีนครนะคะ
และเอาจากเพลงว่ายุคเพลงจะอยู่กับเธอบอกแรงได้อีกเอาเธอ แต่บอกว่าเธอมาจะเลยวันนี้
ธรรมดาเราน้ำหมี่ผัดมันจะสวยสีสวยไอ้นี่เราน้ำที่ว่าละลายนั่นไง
ไอ้หนุ่มเมืองเพ ชร รักเธอไม่ใจ
<laughs>
น้องจำแต่ไม่อย่ามายังไง น้องแลดูดิ ว่าโอ้ว่าเออสาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรี เพราะว่าอย่างไรเป็นอย่างนี้ เพราะไกลกันนี้หัวใจ แต่ตายไม่ชัด
เก่งมากเลย
เนื้อหงต้องหัดที่บ้านน้องคงต้องทอดที่ขีดยางถ้าใจยังว่าไม่มีใคร
เก่งเนี่ยเก่งนะเนี่ย
และพี่จะสอนขนมมะแกงสู่รุ่นยายแล้วน้องจะมัดหัวใจ
หัว
อาจารย์พูดเก่งกว่าเราอีกเนี่ยร้องเพลงปักษ์ใต้เนี่ย
น้องคงทำได้ให้มารักให้มารักกัน
ได้ค่ะ
อืมตอนนี้เครื่องเคียงก็มาแล้วนะฮะเครื่องเคียง
เรียบร้อยเลยผักเผือกเดี๋ยวเตรียมเรียบร้อยเลยพี่เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเราจัดจานกุ้ง
จาน
จัดจาน
สุกแล้วเส้นเรียบร้อย
เสร็จแล้วแป้งเรียบร้อยผัก
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
อ่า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 
เดี๋ยวใส่จาน
ราดนั่นไปเลยก็ได้
อ่าราดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จัดจานนะฮะ
เดี๋ยวเราก็ไปตักนะ จัดจานค่ะเดี๋ยวหน่อยเตรียมจานแล้ว
เดี๋ยวจัดจาน เดี๋ยวไปจัดการห้องนอน
เรียบร้อย
เรียบร้อย เดี๋ยวจะได้เวลาที่
ไป พี่
ครูตั๊กรอคอยฮะ
ครูตั๊กรอคอยเตรียมเลยห้องโน้น
เมนูอะไรนะครับอันนี้
อันนี้ ผัดหมี่ทรงเครื่องปักษ์ใต้ค่ะ หมี่ทรงเครื่องปักษ์ใต้ค่ะ
หร่อย
หร่อยจังฮู้
ไปครับจัดจานฮะ
ไม่ร้อยไม่เอาตังค์
อ่า
รับประกันความอร่อย
ครับครับไปดูจัดจานกันครับ ไปห้องอาหารห้องอาหาร
ห้องอาหารก่อนห้องอาหารคนละอีกที่กัน
โอ้บ้านกว้างมาก
น่ากว้างมาก
ครัวมีที่ครัว
<laughs> เดินเหนื่อย
มีสี่ครัวยังอีกครัวใหญ่น้อยทำมา
อ๋อมีครัวสี่ครัวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาดูอาณาจักรของป้าบัวนะ ป้าบัวหร่อยจังฮู้นะข้ามไปนู่นนะกินทำห้องนี้กินห้องนู้น
มีหลายที่มี ใช่
ไปไปครับ
อาจารย์ปิยะทาน
อืม
เออ
ผมก็เลยบอกว่า
กะผัดให้ทานอย่างเดียว
กะไผ่คายก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรครบเครื่องใช่ไหมฮะแต่ว่าผมเลยบอกเมื่อคลิปของผมง่ายๆ ถ่ายเลยทำคลิปเปิดตัวป้าบัวเลยกับ พี่อะไรนะผู้ช่วยผมลืมอีกแล้วเนี่ย
พี่น้อยค่ะน้อย
พี่น้อยพี่น้อย
จ้า แม่ครัว
ต่อไปก็เราก็จะได้เจอป้าบัวกับพี่น้อยนะฮะ
ค่ะ
เชฟแล้วก็เชฟผู้ช่วย ของป้าบัวหร่อยจังฮู้เนี่ยโดมานั่งเลยโดมานั่งครับโด
นั่งอ่ะ
โดกินเป็นไหม
มา มา
แม่
จัดจานฮะต้อง อันนี้เราขาดถั่วงอกก็ไม่เป็นไร อ๋อกำลังมาถั่วงอกกำลังมาโอ้ป้าบัวก็จัดเต็มจัดหนัก
ถั่วงอกกำลังมา ไม่ได้ตามไม่ครบ
<laughs> ไม่ให้เสียชื่อ
อ๋อป้ายังไม่ได้กุ้งโด้เลย อ้าวลูก
ผักสมุนไพรทั้งนั้นอาหารปักษ์ใต้เราต้
โอ้โห
องผัก
ส่วนใหญ่กินผัก
ใบบัวบกเนี่ยลดน้ำตาล
ค่ะแล้วก็ ที่ชอบที่สุดก็คือหัวปลี
อืม
หัวปลี
นี่มาดูครับ
บัวบกก็อร่อยนะอาจารย์
นี่จัดจานมาแล้วนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้น่าทานมาก
ขาดขาด
ขาดหัวปลี
ขาดหัวปลี
หัวปลีหาไม่ได้เลยในตลาดไม่มีขายเลย
อุ้ยตอนนี้เขาเหมาเลยนะร้านผัดไทยมันจะเหมาลงในเฟซ
ใช่
ร้านผัดไทยบาง
นี่มันก็ถ้าพูดถึง
นะ
สไตล์เรื่องหมี่ผัดอย่างเงี้ย ถ้ากลางของกลางก็คือผัดไทย
เดิน
ใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือน
ขอปันเห็นหมด
ไม่เหมือนกันนะแต่หมาย
เส้นก็ไม่เหมือน
ถึงว่ามันเป็นวัฒนธรรมอ่ะ
ของมันมี
แล้วก็ไม่ต้อง
ถ้าของอีสานก็จะเป็นอะไรคุณหมี่ผัดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่มีคือไม่มี
นี่อันนี้ก็คือของปักษ์ใต้เนาะจะ
ถ้าของอีสานนะของโคราชก็ใช้
เขาใส่แต่น้ำมันค่ะน้ำพริก
อืม
ใส่น้ำมันใส่น้ำพริกเผา
เผา
อืม
นะคะ เอาอาจารย์นั่งทานเลย
ทานจ้า
ครับเดี๋ยว
ทานเลย
ให้
อ่า
ทานได้หรือเปล่าวะน้องเขาเนี่ย
อร่อยไหมลูก
ไม่นะครับ
ได้เลยครับ
ยังไม่ทันกินเลย
เราก็เก็บกุ้งดู
ป้าบัวเชิญชวนหน่อยฮะโปรโมทว่าถ้าเมนูนี้
อ๋อเมนูนี้นะคะใครจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะหรือมีงานมีการอะไรสั่งได้นะคะ10 กิโล20 โลป้าบัวยินดีทำให้นะคะ
มัน
หรือถ้าอยากจะทานกล่องสองกล่อง
เยอะอร่อยนะพี่
ป้าจะนัดนะคะเดือนหนึ่งสักสองครั้ง
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หลานก่อน
เดือนสองครั้งนะเดี๋ยวเพราะว่าหมุนอาหารอย่างอื่นเช่นข้าวยำ
ครับ
นะคะเช่นข้าวคั่วข้าวคลุกกะปิอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือที่เป็นอาหารที่ป้าบัวทำเป็นประจำแล้วก็มีแกงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วป้าบัวก็ไปบอกว่าสัปดาห์นี้มีเมนูนี้เมนูนี้แล้วก็สั่งผ่านกลุ่มไลน์มานะฮะ
ได้ค่ะ
ให้ที่ยงที่อยู่อะไรกันยังไง
ค่ะ
ก็คุยกันในกลุ่มไลน์เลยนะฮะเดี๋ยวลิงก์เข้ากลุ่มไลน์ก็อยู่ด้านล่างคลิป
ค่ะ
คุณตั๊ก
เป็นไงบ้าง
บอกรสชาติ
ต้อง
มันเข้มข้นมากเลย
ก็เข้มข้นโดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะความหวานความเค็มความเปรี้ยวมาหมดไม่ต้องเติมอะไรเลย
อยู่ในเส้นอยู่แล้ว
มันจะเข้าเส้นหมด
มันจะคล้ายๆแบบผัดหมี่โคราชอยู่
คล้ายแต่หมี่โคราชเขาไม่ใช่น้ำอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้มันจะเข้มข้นกว่า
คือเข้มข้นเพราะว่าเป็นของสูตรของป้าบัวด้วยแหละสูตรป้าบัวด้วยแหละนี่ครับนี่มาดูจานผมพี่โดอิ่มใช่ไหม
ไม่ได้ฮะ
อิ่ม
อิ่มเหรอลูก
นี่เลยอย่างนี้เลยชิมตอนนี้ชิมเส้นเปล่าๆก่อนนะฮะยังไม่ประกอบอื่นๆเดี๋ยวบอกรสชาติก่อนว่าเส้นเป็นยังไงคุณตั๊กก็กำลังฟินกับ
ไม่เผ็ดมากนะคุณตั๊ก
พอได้ค่ะ
พอดี
ผมก็กินเป็นพาสต้าสปาเกตตี้เลยเนี่ย <laughs> หมุนซ่อมนี่ฮะนี่กินคำใหญ่ๆเลย
ต้มนะ
ขาดผักเคียงไปสองอย่างนะคะไม่เป็นไรวันหลัง
หอมหอมหอมแดงหอมหอมแดงงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆครับสำหรับ
บนกระทะ
ป้าบัวหร่อยจังฮู้เนี่ยคงไม่มีคลิปเดียวหรอกผมขอเติมมะม่วงนะดังนั้นก็จะขอให้ป้าบัวว่าคลิปป้าบัวเดี๋ยวเริ่มต้นที่เน้นไปทางอาหารปักษ์ใต้เราก่อนเนาะ
ค่ะได้
เพราะว่าคลิปช่องโดโด้พาเที่ยวเราไม่ค่อยมี
ได้เลย
นำเสนออาหารปักษ์ใต้
เพราะว่าเห็นคนอื่นมาทำอาหารปักษ์ใต้แล้วเราก็ดูได้นะ
ฮะ แต่ว่าเรียกว่าทำในงานของสมาคมชาวปักษ์ใต้อ่ะ
ตลอดทุกปี
ใช่ไหม ว่าสูตรเด็ดไม่เด็ดหรือดั้งเดิมไม่ดั้งเดิม นะฮะรับรองไม่ผิดสูตรแน่ แล้วผมดีใจมากเลยที่อาจารย์ผมโทรหาผมเนี่ยว่า นี่อยากจะ อนุรักษ์รักษาสูตรใช่ไหมฮะ
ค่ะสูตรอาหารปักษ์ใต้
ของ อาหารปักษ์ใต้ ว่า ดั้งเดิมเป็นยังไงแล้วการทำยังไงอยากจะบันทึกไว้ ก็ให้เกียรติช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ
แต่บอกตรงๆนะคะตอนสมัยเด็กๆเนี่ยคุณแม่ทำอ่ะปักษ์ใต้อ่ะมีแต่เส้นหมี่อ่ะเส้นหมี่อ่ะ เส้นเล็กอย่างเงี้ยไม่มีเส้นใหญ่ก็ไม่มีก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะคะแม่ก็จะผัดแต่เส้นหมี่ให้กิน แต่ปัจจุบันนี้มันก็มีเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเราก็มาจับสูตรว่าผัดกับเส้นหมี่เล็กเนี่ยอร่อย
อันนี้สูตรถ้าย่อยลงไปอีกคือจังหวัดอะไรฮะของป้าบัว
นครค่ะจังหวัดอื่นก็ไม่ค่อยมี
นคร อาหารปักษ์ใต้นคร
นครเชื่อมแดนสงขลานะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอหัวไทรอำเภอปากพนังอำเภออื่นก็ไม่เป็น
อืม
<laughs> มันแปลก
คนใต้แท้ๆมาทำอาหารปักษ์ใต้ให้เราชิมให้เราดูนะฮะ
นะคะเน้นอำเภอหัวไทรกับอำเภอปากพนัง
ก็ อืม ครับ
แล้วก็อำเภอระโนดจังหวัดสงขลามันอยู่ติดกัน
อืม งั้นป้าบัวปิดคลิปให้ผมหน่อยครับเชิญชวนให้มาติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยภาษาใต้นะภาษาใต้แรงใต้เลยนะ
ค่ะ เชิญนะคะ เชิญมารับชมนะคะมาเปิดช่องโดโด้พาเที่ยว นะถึงป้าบัวเองก็จะรู้เอ๊ะนี่มันลูกศิษย์เรานี่หว่า แต่ว่าเกรงใจไม่มีเบอร์ก็ไม่ได้โทรหาก็เปิดดูทุกคลิปค่ะ ดูหมดดูแล้วดูอีกคือว่างงานนะคะตอนนี้แก่แล้วเกษียณก็เลยนั่งดูแต่ทำอาหารจนลูกบอกว่า แม่จะเอาด็อกเตอร์อาหารเลยคะ
ไม่เห็นเลยนะ
<laughs> คือไม่หรอกทบทวนความจำแต่เราดูแล้วเอ๊ะตรงนี้มันไม่ใช่นี่
อืม
เอ๊ะตรงนี้มันไม่ใช่นี่เราก็รู้ว่าตรงนี้ที่เขาว่าไงไม่ใช่
อืม
ตรงนี้มันขาดไปแต่เราว่าในกรณีที่เราเคยทำประจำมัน เราก็เอามา apply เราเอาตรงไหนดีไม่ดี
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณ
สมาชิก FC
สมาชิก FC ป้าบัวก็ไม่แข็งอะนะ แรงๆมาเป็นนั่นเนี่ยขอบคุณ FC ทุกฐานนะคะถ้าใครอยากกินอาหารปักษ์ใต้มีทุกอย่างของป้าบัวนะทำข้าวยำแล้วก็ทำน้ำบูดูเองด้วยข้าวยำไม่ต้องกลัวไหวเค็มเลยกินไม่ได้ของจานร้อยเกินนี่หร่อยจังฮู้รับประกัน
อืม ครับ งั้นก็ติดตามป้าบัวนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ นะเชิญ FC ชาวปักใต้ก็มากดติดตามกด Subscribe นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณป้าบัวนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ปิยะน้อง
ครับ
ค่ะ
น้องอะไรแล้วลูก
เนาะครูตั๊ก
ครูตั๊กครูตั๊ก
แล้วก็
อ๋อ
โดโด้ครับโดสวัสดีครับก่อน
โดโด ขอบใจมากนะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ขอบใจมากนะคะ
งั้นก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ใครอยากทานอะไรนะคะ เม้นมาได้อยากทานอะไรป้าบัวจะได้ทำ
ครับ คอมเมนต์มาหรือว่ากดลิงก์เข้ากลุ่มไลน์อยู่ด้านล่างคลิปเนี่ยฮะ
ได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะอยากกินอะไรอยากทานอะไร ทำให้ทันทีเลยว่างงานมีคนว่างงาน
เบอร์โทรศัพท์ที่วิ่งอยู่เนี่ยนะครับ
คนมา
เจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โดครับโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณตั๊ก